เปิดโลกใบใหม่ไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ น้องๆจ๊ะ ถ้าเราอยากรู้และสืบค้นเรื่องราวความเป็นมาในอดีต โดยอาศัยหลักฐานที่เป็นร่องรอย ซึ่งเกี่ยวข้องหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ เราจะเรียกหลักฐานเหล่านี้ว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์ น้องๆจ๊ะ พี่รูลู่บอกน้องๆได้เลยว่า หลักฐานเนี่ย เราจะจำแนกได้ตามความสำคัญนะจ๊ะ อย่างแรกก็คือ หลักฐานชั้นต้น ซึ่งก็คือ หลักฐานที่บันทึกไว้ หรือจะเป็นคำบอกเล่าของผู้พบเห็นเหตุการณ์ก็ได้นะจ๊ะ น้องๆ อย่างเช่น จารึกหรือจดหมายเหตุ โบราณสถาน หรือโบราณวัตถุไงจ๊ะน้องๆ และอีกประเภทคือ หลักฐานชั้นรอง ซึ่งเป็นหลักฐานที่เขียนหรือเรียบเรียงขึ้น ภายหลังที่เกิดเหตุการณ์ ซึ่งจะศึกษาจากการฟังหรือการเล่าจากผู้อื่นไงล่ะจ๊ะ น้องๆ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จำแนกได้อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะน้องๆ ฟังให้ดีเลยนะจ๊ะ เราสามารถจำแนกหลักฐานได้ตามลักษณะดังนี้จ้า 1. หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นั่นก็คือ หลักฐานที่มีการบันทึกเป็นตัวหนังสือ อย่างเช่น แผ่นศิลา ใบลาน แผ่นโลหะ ตำนาน หรือพงศาวดารจ้าน้องๆ 2. หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ก็อย่างเช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ และสถาปัตยกรรมต่างๆ วันนี้พี่รูลู่จะไปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในประวัติศาสตร์ ใครจะไปด้วยกันบ้างนะ ไปด้วยกันก็ตามพี่รูลู่มาเลยจ้า สวัสดีจ้า